อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กับเกม Forza Horizon ไฟว์อีกแล้วนะสำหรับวันนี้ก็จะมาซิ่งรถเล่นให้ดูกันอีกเหมือนเดิมซึ่งรถที่ผมเลือกมาเล่นให้ดูกันในวันนี้ก็จะเป็นรถระดับ hypercar เลยนะครับคันนี้คือเจ้า Hennessey Venom นั่นเองเป็นอดีตตัวแรงของทางค่าย Hennessey นะครับที่ใช้คำว่าอดีตเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวใหม่แล้วนะเป็น Hennessey Venom เอฟ ไฟว์ นะซึ่งคันนั้นผมก็ทำคลิปแต่งรถให้ดูไปแล้วนะครับก็ไปลองหาดูได้แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวเก่าให้ดูนะครับก็จริงๆเจ้าตัว Venom ตัวนี้เนี่ยก็เคยเป็นรถที่เคยถือครองสถิติโลกนะครับรถที่เร็วที่สุดในโลกมาแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะโดนแย่งชิงไปโดยทางค่าย Koenigsegg กับ Bugatti ไปแล้วนะครับแต่นั่นแหละครั้งหนึ่งมันเคยเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกมาก่อนนะสำหรับ Venom คันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นผมจะพามาดูในเรื่องของดีไซน์ paint ก่อนแล้วกันนะเรื่องของตัวสีแล้วก็ตัวลายมาที่ paint ค่ะสีของคันนี้เนี่ยผมอยากได้เรียบๆนะครับก็เลยจะไม่แต่งลายเลยแล้วกันนะจะเปลี่ยนแค่ตัวสีรถอย่างเดียวก็ตัวสีรถเนี่ย เอาไปสีอะไรดีผมว่าสีโรงงานนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะเนี่ยมีสีแดงให้เลือกด้วยสีแดงก็สวยนะหรือจะเป็นสีดำดุๆเลยสีดำสวยมากเลยเป็นดำด้านนะครับหรือจะเป็นโอ้อันนี้เป็นออกสีเงินเงินหน่อยนะครับเออสีเงินสวยนะผมว่าตัดกับล้อสีดำก็ดูดุดีด้วยเออว่าผมชอบสีเงินนะถ้าสีดำมันก็ดูดุดีเหมือนกันแต่ว่ามันดูมืดไปหน่อยดูทะมึนทะมึนถ้าใครชอบทรงนี้ก็ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะสีดำก็ดูดีนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบสีเงินว่ะก็เอาไปสีเงินแล้วกันนะแล้วตัดกับล้อดำเนี่ยดูดุดีนะครับใส่เป็นสีเงินไปแล้วก็ในส่วนของตัวสีฝากระโปรงอันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะข้ามไปแล้วก็ส่วนของกระจกข้างนะครับถ้าเราใส่เป็นสีดำตัดไปจะดูดีไหมแต่ถ้าดำธรรมดานี่ก็ดูจะธรรมดาไปเนาะเพราะฉะนั้นผมจะใส่เป็นคาร์บอนแล้วกันเอาเป็น เอ่อคาร์บอนเงาไหมหรือคาร์บอนด้านดีเอาคาร์บอนเงาแล้วกัน แล้วก็ในส่วนของสปอยเลอร์นะครับลองใส่เป็นเอ่อสปอยเลอร์คาร์บอนด้วยเหมือนกันให้มีชิ้นสีดำตัดหน่อยอ่าแบบนี้นะครับเออพอใส่ชิ้นคาร์บอนให้มันดูตัดกับสีรถนิดนึงก็ดูเพิ่มความดุไปอีกนิดนึงนะก็ใส่เป็นคาร์บอนเงาไปสำหรับสปอยเลอร์ส่วนตัวล้อนะครับเดิมๆจะเป็นสีดำด้านอยู่แล้วเนาะถ้าเราใส่เป็นล้อคาร์บอนด้วยจะได้ไหมเออคุมธีมคาร์บอนไปเลยนี่แบบนี้นะครับดูจากมุมไกลๆเนี่ยไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่ถ้าซูมดูใกล้ๆก็จะเห็นลายคาร์บอนผมขอใส่เป็นล้อคาร์บอนแล้วกัน ใส่ไปส่วนเรื่องของคาลิเปอร์เดิมๆมาเนี่ยจะเป็นคาลิเปอร์สีแดงอยู่แล้วนะเป็นคาลิเปอร์ของทาง Brembo นะซึ่งก็สวยอยู่แล้วนะผมว่าไม่เปลี่ยนแล้วกันส่วนสีของตัวฟิล์มกระจกก็ไม่เปลี่ยนนะเดิมๆไว้เนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับสีของรถคันนี้นะโอเค save ไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะตัวโทนสีของรถจะเป็นสีเงินตัดดำโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูชิ้นส่วนชิ้นแต่งกันต่อมาที่เมนู Upgrade and Tuning แล้วก็ Custom Upgrade นะดูกันที่เมนูสุดท้ายก่อนแล้วกันนะก็จะเป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะเดิมๆมาเนี่ยจะเป็นขับหลังนะครับแต่เราสามารถแปลงเป็นขับสี่ได้นะซึ่งการที่เราจะแปลงเป็นขับสี่เนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของการออกตัวแล้วก็อัตราเร่งเพิ่มขึ้นแบบเพิ่มเยอะเลยนะครับแต่ว่า status อย่างอื่นนี่ลดลงหมดเลยโดยเฉพาะเรื่องของ speed นะลดลงค่อนข้างเยอะเลยจาก เก้าจุดแปด เหลือ สี่จุดหก เท่านั้นเองสำหรับใครที่อยากเน้นต้นจัดๆนะครับไม่เน้นปลายเลยก็แนะนำลองใส่เป็นขับสี่ดูแต่ส่วนตัวแน่นอนผมจะใช้เป็นขับหลังนะครับเดิมๆไว้ก็ข้ามไปเนาะ โอเค ต่อมามาดูกันที่เมนู Engine ครับ เครื่องยนต์นะ เมนูเครื่องยนต์นี้ก็จะแต่งอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีเรื่องของตัว Engine Block นะครับที่เราแต่งได้นะ ใส่เป็นแบบแต่งนะครับ แรงม้าก็จะบวกขึ้นอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ แล้วก็บวกในเรื่องของ speed แล้วก็ Handling เพิ่มขึ้น ก็ใส่เป็น Engine Block แต่งไปนะครับ เป็น Race Engine Block โอเค แล้วก็ในเรื่องของ Twin Turbo นะครับ คันนี้เดิมๆมาเนี่ยจะมากับเครื่อง วี แปด Twin Turbo อยู่แล้วนะ ซึ่งเราสามารถแต่ง Turbo เพิ่มได้นะ จากเดิมเนี่ยที่เป็น Stock Twin Turbo เราสามารถเปลี่ยนเป็น Race Twin Turbo ได้นะครับ ลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เสียงของเทอร์โบเดิมนะครับ อันนี้เสียงเครื่องพร้อมกับเทอร์โบแต่งนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเทอร์โบเลย เสียงเครื่องค่อนข้างดังนะครับ เป็นเครื่อง วี แปด จากทางอเมริกันเลยนะ เพราะว่าทางค่าย Hennessey เนี่ยเป็นค่ายอเมริกันเนาะ เสียงเครื่องเนี่ยจะออกอเมริกันนิดนึง เสียงเครื่องดังมาก ไม่ค่อยได้ยินเสียงเทอร์โบเลย เออ แล้วก็นอกจากตัว Race Turbo ตัวนี้แล้วเนี่ย ก็จะมีอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น Race Twin Turbo เหมือนกัน แต่มี Anti Lag ด้วยนะครับ นี่ก็จะมีไฟพุ่งๆแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบไฟพุ่งๆสะใจนะครับ คันนี้ผมกำลังลังเลอยู่ว่าผมจะใส่ดีไหมนะครับ คือจริงๆผมก็อยากฟังเสียงเครื่องนะ เครื่อง วี แปด แต่จริงๆผมว่าเครื่อง วี แปด เนี่ยเสียงก็ค่อนข้างดังอยู่แล้วนะ ถ้าเราใส่ Anti Lag ไปด้วยเนี่ยมันก็ดูโหดดี แล้วก็อาจจะไม่ได้กลบเสียงเครื่องมากมายอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันก็ดังอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมลองใส่ Anti Lag ด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ โอเค ใส่ไป ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ Platform and Handling นะครับ เรื่องของช่วงล่าง อ่า ผมใส่เป็นแบบ Race มีไหม ไม่มีแบบ Race นะครับ มีแบบ Rally กับแบบ Drift ให้เราเลือกใส่ เพราะฉะนั้นเดิมๆน่าจะโอเคอยู่แล้ว ก็ข้ามไป ต่อมามาดูกันที่เรื่องของ Anti Roll Bar นี่ก็อัพสุดไปนะครับ ทั้งหน้าหลังเลย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ roll cage ด้านในนะ ซึ่งหน้าตาเดิมๆของมันเนี่ยก็มี roll cage มาให้อยู่แล้วนะ การที่เราใส่ roll cage แต่งในเกมเนี่ยมันก็หน้าตาไม่ต่างจากเดิมเลย แต่จะบวกในเรื่องของ status เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ใส่เป็นแบบแต่งไปแล้วกัน โอเค แล้วก็ในเรื่องของ weight reduction เรื่องของการไล่เบา ก็ไล่เบาสุดเลย โอเค ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเรื่องของระบบส่งกำลังนะครับ เรื่องของ transmission นะ เกียร์เดิมผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์กี่ speed นะ แต่ผมว่าผมจะเปลี่ยนมาเป็นอ่า race transmission ตัวนี้แล้วกันนะ ตัว speed ของเกียร์น่าจะเท่าเดิม แต่จะปลดล็อกในเรื่องของการจูนเกียร์ด้วย ก็ใส่เป็น race transmission ตัวนี้ไป ส่วนเมนูนี้ก็อัพสุดไป แล้วก็อันนี้ differential ก็มีให้เลือกระหว่าง off road differential rally differential หรือจะเป็น diff differential ก็มี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่เป็น race differential นะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีให้เลือกแสดงว่าอันเดิมก็น่าจะดีอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปนะครับ ต่อมามาดูกันที่เรื่องของเอ่อตัว Tire and Rim นะ ตัวล้อและยางสำหรับตัวยางนะครับ เอาไปยางอะไรดี ยาง semi slick ไหม ถ้าเป็น semi slick เนี่ยจะได้เรื่องของ handling เพิ่มขึ้นนะครับ อัตราเร่งก็เพิ่มขึ้นด้วย หรือจะเป็นยาง slick ไปเลย เออ ยาง slick เลยก็น่าสนใจนะ ผมลองใส่เป็นยาง slick เลยแล้วกันนะ ใส่ไป แล้วก็ในเรื่องของตัวขนาดยางนะครับ ยางหน้า ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย อัตราเร่งอาจจะลดลงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจะบวกในเรื่องของ handling กับเบรก อืม ไม่เปลี่ยนแล้วกัน ขอเอาเป็นขนาดเดิม ส่วนขนาดยางหลัง ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยจะบวก status เกือบหมดเลยนะ ยกเว้น speed ที่มันเต็มอยู่แล้ว ก็ใส่แบบใหญ่สุดเลยแล้วกันสำหรับล้อหลังนะครับ สามเจ็ดห้า แล้วก็ในเรื่องของตัวล้อเนี่ย ผมกำลังคิดว่าผมจะไม่เปลี่ยนนะ ผมว่าล้อเดิมสวยอยู่แล้ว ข้ามไปเลย ส่วนเรื่องของขนาดล้อนะครับ ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ย status ทุกอย่างลดลงเกือบหมดเลย <laughs> แล้วผมว่ามันก็ดูใหญ่ไปด้วยนะครับ ใช้เป็นขนาดเดิมดีกว่า ผมว่าขนาดเดิมเนี่ยขนาดกำลังสวยแหละ เพราะนั้นไม่เปลี่ยนแล้วกัน แล้วก็ล้อหลังด้วยนะครับ ขนาดเดิมโอเคละ ข้ามไปเหมือนกัน โอเค เป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวล้อ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนในเรื่องของตัวยางมากกว่า ตัวล้อไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ใช้เดิมๆไว้เลย แล้วก็ในเรื่องของ Aero Appearance นะ เรื่องของ Aero Part ต่างๆ ในส่วนของ bumper หน้าก็จะมีของทางตัวเกม Forza ให้ด้วยนะ ก็จะเพิ่มในส่วนของเอ่อเนี่ยขนาดด้านข้างนะครับ ตัว splitter ด้านล่างแล้วก็หูดึงนะครับ ตรงกลางเลยสีแดง ซึ่งดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันดูเยอะไป ผมว่าเดิมๆโอเคละ เพราะนั้นไม่เปลี่ยนแล้วกันใส่เดิมๆไว้ แล้วก็ในเรื่องของสปอยเลอร์นะครับ ก็จะมีของทางตัวเกม Forza เช่นกันนะ ใส่แล้วเนี่ย status บวกขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะ เออ แต่ว่าหน้าตามดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะนั้นผมไม่ใส่แล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของทาง Hennessey เหมือนกันนะ จริงๆก็จะเป็นสปอยเลอร์เดิมนั่นแหละ แต่ว่าจะพับเก็บลงไปนะ เดิมๆมาเนี่ยมันจะกางค้างไว้แบบนี้นะ ถ้าใครไม่ชอบก็มาพับเก็บแบบนี้ได้นะ แต่ว่า status จะลดลงนะครับ ใช้เดิมๆแบบนี้แล้วกันนะ แบบกางมาแบบนี้ก็ดูดีอยู่แล้วนะ status เนี่ยก็ไม่ลดด้วยนะ ก็ใช้เป็นแบบเดิมแล้วกัน โอเค ข้ามไปนะสำหรับเมนูนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแต่งเจ้าคันนี้นะครับ ของแต่งอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ด้วยความเป็น hypercar ของแต่งไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะในเกมนี้ Install Setup ไปนะ แรงม้าของรถตอนนี้นะครับ จากเดิม หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า แรงม้าแล้วนะครับ ได้มาเพิ่มอีกประมาณ สองร้อย กว่าม้าเนาะ แล้วก็น้ำหนักนะครับ จากเดิม หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด กิโลเนี่ย ลดลงไปเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล เป็นประมาณนี้นะครับ จ่ายตังค์ไปเลย ค่าแต่งไม่แพงมากนะครับ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับคันอื่นที่เคยแต่งแล้วบางคันเป็นแสน คันนี้แต่งถูกมากนะ เพราะว่าของแต่งน้อย ดูรอบๆรถนิดนึงหลังจากแต่งเสร็จแล้ว ทรงของรถก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม ค่อนข้างสวยนะ คือด้วยความที่หน้าตามันก็สวยอยู่แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ถ้าเตี้ยกว่านี้จะโอเคไหม จริงๆเดิมๆแบบนี้ก็เตี้ยอยู่แล้วนะ ถ้าเราโหลดเตี้ยขึ้นอีกจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองโหลดดูหน่อยแล้วกันนะ มาที่ Custom Tuning แล้วก็มาที่ Spring นะครับ โอ้โห เดิมๆ ทั้งหน้าหลังรูดมาสุดเลยนะ สูงสุด ผมปรับเตี้ยสุดเลย อ่ะ ลองดูถ้าเตี้ยสุดมันจะเป็นยังไง ก็ดูต่างจากเดิมไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะ แต่ก็ดูต่างนะครับ ดูเตี้ยลงกว่าเดิมระดับหนึ่งเลย สังเกตจากซุ้มล้อเห็นไหม ตัวยางเนี่ยมุดเข้าไปในซุ้มเลย ดูไปดูมามันดูจะเตี้ยไปนะอันนี้ ผมว่าไปปรับใหม่ดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยจากสูงสุดเราปรับมาต่ำสุดเลยเนาะ ผมว่าปรับใหม่เป็นกลางๆดีกว่าไหม อ่า ผมปรับใหม่เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นหน้า เก้าจุดเจ็ด แล้วก็หลัง สิบสองจุดสอง นะครับ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกัน เป็นกลางๆไว้ อ่ะ ทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เออ ดูกำลังดีนะผมว่า ดูเตี้ยแต่ก็ไม่เตี้ยจนเกินไป พอใช้ได้อยู่ สวยสวยสวย เดี๋ยวต่อไปลองเอาไปซิ่งด้านนอกเลยดีกว่านะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับเจ้า Hennessey Venom คันนี้ ไป มาออกมาด้านนอกเป็นตอนกลางวันพอดีนะครับมาเจอแสงแดดครับผมสีเงินสะท้อนแสงสวยมาก ตัดกับล้อสีดำนะครับดุๆหน่อย โอ้โหชอบเสียงมากเสียงเครื่อง วี แปด นะครับ วี แปด เมกัน เสียงแม่งโคตรเมกันเลยอะ โอ้ แล้วดู anti-lag ครับผม ไฟพุ่งๆ โอ้เสียงเมกันมาก โอ้โหเสียงโคตรเพราะถ้าหลับตาฟังแล้วไม่เห็นรถเนี่ยนึกว่ารถ American muscle นะครับแบบโหดๆแบบ Dodge Charger อะไรพวกนี้ แต่จริงๆแล้วเป็นโอ้โหรถหน้าตาสปอร์ตมากนะครับ Venom เสียงโคตรโหด ผมชอบ anti-lag มากเลย ไฟพุ่งดีจัด โอ้โหเสียงโคตรโหด เดี๋ยวขอจอดเบิ้ลเครื่องนิดนึงตรงนี้ เสียงโคตรโหด anti-lag อาจจะดังน่ารำคาญหน่อยนะครับสำหรับใครบางคนที่ไม่ชอบ แต่ส่วนตัวผมชอบนะไฟมันพุ่งสะใจดี โอ้โห ผมว่า anti-lag ไม่ค่อยกลบเสียงเครื่องเท่าไหร่นะเพราะว่าเสียงเครื่องคันนี้ดังมากจริง วี แปด อเมริกันนะ โอ้โหเราไปลองทดสอบวิ่งในสนามกันเลยดีกว่านะเอาไปสนามไหนเดลองเป็นสนามนี้ดีกว่าสนามนี้ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยเรามาเคลียร์สนามนี้ดูนะครับซึ่งก็อยู่ห่างจากผมไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขับไป โอเคกลับรถนิดนึง โอ้เสียงโหดมากครับผม ชอบเสียงคันนี้มากเลยอะ เสียงแม่งแบบโคตร American muscle เลยอะ โอ้โห หลับตาฟังนี่นึกว่า Dodge Charger นะครับโอ้โห โคตรโหด ไปครับ โอ้โหแล้วความแรงอะเอาเรื่องเลยนะ โอ้โห โคตรแรง อืม โอเค ถึงสนามแล้วเริ่มกันเลย มาเริ่มเป็นรถของเรานะ Hennessey Venom จี ที เออจริงๆคันนี้มันชื่อ Venom จี ที นะแต่ผมติดเรียก Hennessey Venom ไม่เฉยเนาะจริงๆมันมีชื่อว่า จี ที ด้วยโอเค เริ่มกันเลย มา จะเป็นยังไงสำหรับสนามแรกของเรา Start Race กันเลย ไป เหยียบมิดไปครับผม ออกตัวไอโดนแลมโบแซงนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกแลมโบนี่ขับสี่ออกตัวไว เจอเรานะครับ แรกๆอาจจะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวรอช่วงกลางช่วงปลายคันเรานี่กินแน่นอน เออเวอร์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  ถูแพงนิดนึง โอ้เบรกเบรกเบรก เบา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  ไปครับ เหยียบมิดไปเหยียบมิดไป เบรกเบรกเบรก เฮ้ยเอาว่ะแรงเอาเรื่องอยู่นะ แป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้ว เหยียบไปครับเบรกโค้งโค้งโค้งใช้แลมโบในการเบรก ไปครับจีตูดแลมโบไปทดอไปครับเบรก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  โอ้ขับยากอยู่เหมือนกันนะคันนี้ แรงก็จริงแต่การเข้าโค้งเข้าอะไรนี้ต้องระวังให้ดี โอ้โห เหยียบไปครับ เบรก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 โอเค ค่อยๆขับไปด้านหน้าเป็น Koenigsegg นะครับ Agera เหยียบไปเหยียบไป ดูตูดไปครับดูตูดไป เออ เออเบรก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 โอ้โหโค้งนี้ ทิ่มกำแพงมาเลยครับเมื่อกี้ เบรกไม่พอ โอ้โหได้แค่ที่สามว่ะเส้นชัยอยู่ด้านหน้าแล้ว ตามสองคันด้านหน้าไม่ทัน คือคันนี้มันแรงแรงจริงแต่ว่า อาจจะ ควบคุมได้ค่อนข้างยากนิดนึง โอ้โหขับยากระดับหนึ่งเลยครับคันนี้ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าขับยากกว่าคันอื่นที่ผมเคยขับมาจริงๆ ก็จบไปที่สามนะสำหรับสนามนี้สนามต่อไปลองเป็นสนามไหนดีลองเป็นสนามแบบแนว street กันบ้างดีกว่านะนี่สนาม street สนามนี้แล้วกัน Fast Travel ไป มาสนามนี้เป็นสนามแบบ street race นะครับ ต้องคอยหลบรถชาวบ้านด้วย จะรอดหรือร่วงเมื่อกี้ไม่มีรถชาวบ้านยังขี่ลำบากเลยครับ <laughs> โอเค มายังไงครับผม โค้งโค้งโค้งเบรกเบรก โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็น ไปครับไปครับ ด้านหน้าเป็น Bugatti Divo ครับ ยังไงยังไงขอแซงหน่อยครับขอแซงนะโอ้โดนเบียดโดนเบียด อืมเบียดไป ไปครับเหยียบมิดไปโอ้โหโค้งเยอะจัด เบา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  เบรกเบรกเบรก ปาดขึ้นไปตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ห้าแล้ว ด้านหน้าสีส้มรู้สึกจะเป็น Koenigsegg ซี ซี จี ที ไม่ใช่ดิด้านหน้าสีส้มเป็น Altima ครับผม จำชื่อรุ่นไม่ได้ จำได้ว่ายี่ห้อ Altima ไปครับ เหยียบมิดไปเหยียบมิดไปเอ้ยเบรกเบรกเบรกอืมโอ้โหเลยขอย้ายกดจอยนิดนึงนะ ลืมกดเบรกนะตรงนี้ มาซะเต็มที่เลยเอาใหม่เอาใหม่ เบรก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  คันนี้ขับยากพอสมควรเลยครับ ต้องค่อนข้างมีสติเลยเวลาเข้าโค้ง ต้องเบรกให้ทันเบรกให้พอ โอ้รถชาวบ้านขวางตรงโค้งพอดีเสียจังหวะเลยครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆไปครับค่อยๆไป รู้สึกฝูงด้านหน้าจะนำเราไปค่อนข้างห่างเลย ทันไหมเนี่ย เบรกเบรกเบรก อย่าไป โหเยอะจัด เฮ้ยนั่นรถชาวบ้าน ขออนุญาตย้อนนิดนึงหลบไม่พ้นตรงนี้หลบพ้นไหมเนี่ย ได้อยู่ โอเคได้ checkpoint อยู่ครับไปกันต่อ อย่าไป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  กดมิดแล้ว เบรก เออลงป่าลงป่าโค้งอีกแล้ว โอ้โว้โว้ โอ้โหไม่ทันจริงว่ะรอบนี้ได้แค่ที่ห้าว่ะ ตามคันข้างหน้าไม่ทัน จบไปที่ห้าครับผมคันนี้ โอ้โห ผมว่าจุดอ่อนของคันนี้เลยคือมันขับยากนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปสนามไหนเดนี่เราไปสนามนี้ดีกว่านะไปสนามแบบ road racing ดีกว่าเนาะเออ street race ไม่ไหวว่ะต้องคอยหลบรถชาวบ้านอีกป่ะเดี๋ยวผม fast travel ไป โอ้โหฝนตกด้วยครับสนามนี้แล้วเราใส่ยาง slick มาโอ้โห มาลองดูกันว่าจะเละเทะขนาดไหนครับผมสนามนี้ เอาไป จะรอดไหมเนี่ย ใส่ยาง slick มาด้วย อย่ามิดไปครับ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ยังไงยังไงยังไงเหมือนรอบนี้จะแซงขึ้นแบบนิ่มๆอยู่นะ เหมือนรถบอดจะเบรกค่อนข้างเยอะนะตรงช่วงต้นเบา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 โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ว่ะได้อยู่ผมว่าได้อยู่ เอาว่ะ อย่าไปครับ อย่าไปขอที่เซกยังไงแซงไปครับ โอเคผมว่าสนามนี้ค่อนข้างง่ายนะเหมือนบอทจะเบรกกันเยอะนะในช่วงตอนสตาร์ท โอเคด้านหน้าเป็น Koenigsegg Regera นะครับ ตามกันไปตามทันหรือเปล่า เบรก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  ต้องระวังหน่อยครับเราใส่ยาง slick มา ค่อนข้างลื่นเลย เออ ไปครับ ไปครับเบรกเบรกเบรกโอ้ ฟาดเดี๋ยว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 พลาดนิดนึงครับไปชนกำแพง เสียจังหวะเลยครับเอาใหม่ โอเคเบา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  เกือบชน เบรกเบรกเบรก เบียดคู่แข่งไป รู้สึกน่าจะเป็นเซนโวนะครับ สีเขียว ไม่ค่อยเห็นคันนี้ในสนามเท่าไหร่ นานๆจะเห็นสักที ไปครับเหยียบมิดปลายดูตูดไปครับดูตูด ดูถึงไหมเนี่ย โอเค จิ้มตูดไปทีหนึ่งเบรกเบรกเบรกโค้งโค้งลื่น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  อย่างลื่นโอ้โหโดนแซงคืน ออกตัวไปครับออกตัวออกตัวไม่ได้ดิล้อฟรี ลื่นจัดตกมาอยู่ที่สามเหมือนเดิม โอ้โห เดเกล่ายังไงขอแซงคืนได้ไหม ไปครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่สองแล้ว โอ้โหเซนโวนำเราไปฉีกเลย กำแพงช่วยเบรก เออไกลถึงเส้นแล้ว ขอหน่อยเหอะขอหน่อยเหอะ โอ้ยไม่ได้ checkpoint ขับหัวแตกไปหน่อยนะครับสนามนี้เอาใหม่เอาใหม่ขอย้อนไกลนิดนึง เบา เบา โอ้โหออกข้างทางออกลงป่าไปแล้วกลับเข้ามา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถึงถนนลื่นเราก็ไม่หวั่นต้องมีสติโอ้โห ปื๊ดไปครับ เอาวะเอาวะ ได้ที่หนึ่งกับเขาสักทีหนึ่งโอ้โห ขับยากจริงครับคันนี้แล้วเจอถนนลื่นเข้าไป เอออันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะว่ามันขับยากแต่ผมรู้สึกว่ามันขับยากจริงเวลาเข้าโค้งเข้าอะไร โอเคเดี๋ยวต่อไปลองเป็นสนามประจำของเราแล้วกันนะเป็นสนามสุดท้ายแล้ว ก็เป็นสนามตรงนี้นะครับสนามด้านล่างผมว่าสนามนี้น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าทางตรงข้างเยอะแล้วโค้งก็ไม่ได้หักมาก โอ้โหเจอฝนอีกแล้ว <laughs> เอ้ยยังไงวะเนี่ย เจอฝนสองสนามนะครับ มา แต่ว่าสนามนี้ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เนาะเพราะว่าโค้งไม่ได้หักมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเจอทางตรงซะมากกว่า ไปครับ ไปครับ โอ้โห ว้าว ตรงนี้เบียดกันเยอะครับเบาหน่อยเบาหน่อย โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็น เหยียบไปครับเหยียบไปครับ เบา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 โว้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปครับ เบรกเบรก ต้องแตะเบรกเยอะหน่อยฮะ ไปไปด้านหน้าเป็น Lamborghini เซียน แซงขึ้นไป เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยเกือบออกข้างทางเกือบฟาดต้นไม้ไปแล้ว เกือบไปเบรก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  เอาว่ะเจอเซนโวอีกแล้ว ยังไงยังไง ตามไปตามไปโอ้โหโค้ง ตรงนี้โค้งเยอะ ตามกันไปครับ ตูดตูดไปโค้งอีกแล้วจิ้มตูดไปทีนึง ขอแซงหน่อยครับไปแล้วเรียบร้อย ขึ้นมานำที่หนึ่ง โอเค อืด โอ้เบาเบาเบา เบรกเบรกเบรก เบรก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  อืด ไป เออว่ะพอขับเรื่อยๆแล้วเริ่มคุ้นชินก็พอได้อยู่นะคันนี้ เออพอเริ่มชินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเวลาเข้าโค้ง แต่ต้องมีสตินิดนึง เนี่ยขนาดว่าถนนลื่นก็ยังพอควบคุมได้อยู่ โอเค เบรกเบรกเบรก โอเค ไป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  ด้านหลังตามมาติดตูดเลยครับจะถึงเส้นแล้ว โอเค เข้าเส้นไปเรียบร้อยครับที่หนึ่งได้อยู่สนามสุดท้าย โอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการวิ่งให้ดูในสนามนะสำหรับเจ้า Hennessey Venom จี ที กันนี้นะครับก็ส่วนตัวผมรู้สึกว่าความแรงเนี่ยมันแรงนะแรงเลยแหละแต่ว่าการเข้าโค้งเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันขับค่อนข้างยากนะเวลาเข้าโค้งหรือเป็นเพราะว่าผมกากเองก็ไม่รู้นะอันนี้อันนี้ต้องไปลองกันดูหรือไม่รู้ว่าเพราะก่อนหน้านี้ผมไปขับแต่รถที่มันควบคุมง่ายหรือเปล่าไม่รู้นะพอมาขับคันนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันยากเป็นพิเศษแต่จริงๆแล้วมันอาจจะปกติก็ได้นะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปลอง test top speed กันดีกว่านะซึ่งการ test top speed เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะผมก็จะมา test ที่ตรงไฮเวย์ตรงนี้ซึ่งก็อยู่ห่างจากผมไม่ไกลเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขับไปซึ่งเดี๋ยวระหว่างขับไปเนี่ยผมก็จะเงียบให้ท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ โอเค ไป
You have arrived early, but the next Horizon Arcade event will begin shortly. Enjoy!
ถึงละ เบรกเบรก โอ้โหวิวตรงนี้สวยมากเลยผมชอบวิวตรงนี้มากเลยนะ โอเคจอดตรงนี้นิดนึงปึ๊บอ่าเดี๋ยวก่อนออกตัวทดสอบ top speed นะขอเบิ้ลฟังเสียงเครื่องกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหเสียงเครื่อง วี แปด เมกันครับผม จากทาง Hennessey โอ้โหเสียงโคตรโหดโคตรดุ anti-lag นี้ไม่เป็นผลเลยนะปกติแล้วคนจะไม่ชอบ anti-lag เพราะว่าเสียงมันกลบเสียงเครื่องเนาะ แต่นี่เสียงเครื่องค่อนข้างดังนะเสียง anti-lag ไม่ค่อยกลบเสียงเครื่องเท่าไหร่ วี แปด เมกันนี่มันสุดจริงนะเสียงโคตรโหดโอเคเดี๋ยวเราเริ่มทดสอบ top speed กันเลยดีกว่านะคันนี้นี่เกิดมาเพื่อวิ่ง speed สูงๆอยู่แล้วเนาะไปแข่งในสนามอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้อาจจะไม่ใช่ที่รถนะอาจจะเป็นที่ผมก็ได้เรื่องของการวิ่งในสนามไม่ค่อยดีเนาะเออแต่ว่า top speed เนี่ยยังไงก็เป็นทางของคันนี้นะครับเริ่มออกตัวกันในสาม สอง หนึ่ง ไป หัวไปครับตอนนี้ความเร็วไปที่สองร้อยไปแล้ว เหยียบมิดไป ความเร็วก็คือค่อนข้างไวนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยไปแล้ว เอาว่ะเอาว่ะ สี่ร้อยสามสิบห้า สี่สามหกครับผม เห็นสูงสุดเมื่อกี้สี่สามหกนะครับสี่สามเจ็ด สี่สามแปด เริ่มนิ่งแล้วเริ่มนิ่ง ไม่รู้รอบตัดหรือยังนะเหมือนรอบจะยังไม่ตัดนะเหมือนจะพอดีเลย โอเคเหยียบไปเรื่อยนะเดี๋ยวด้านหน้ามีทางลงเนิน ดูที่ว่าจะได้เท่าไหร่ สี่สามแปดแล้วที่สูงสุดตอนนี้ สี่สามเก้า สี่สี่ศูนย์ สี่สี่หนึ่ง สี่สี่สอง เห็นสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคเบา โอ้โห โคตรแรงจริงฮะ สี่ร้อยสี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะอันนี้ไม่ธรรมดานะสมแล้วที่เป็น รถที่เคยทำสถิติโลกมาแล้วนะครับ โอ้โห เสียงเครื่องโหดจริงนะชอบเสียงเครื่องอันนี้มาก โอเคเป็นว่าประมาณนี้เลยกันสำหรับเจ้า Hennessey Venom จี ที คันนี้เนาะก็เป็นรถที่ผมแนะนำนะสำหรับใครที่ชอบวิ่ง speed สูงๆนะครับทำ top speed คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะ สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนเรื่องการวิ่งในสนามเนี่ยอันนี้แล้วแต่คนจริงนะผมรู้สึกว่าคันนี้อาจจะควบคุมยากไปนิดนึงแต่อาจจะเป็นที่ผมกากเองก็ได้นะจริงๆรถอาจจะดีก็ได้เนาะสำหรับการวิ่งในสนามอันนี้ก็ไปลองดูเองแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นรถอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายจ้า